Audio Jungle.
เผยภาพเรนเดอร์ OPPO A7X พร้อมสเปคจอใหญ่กล้องคู่แบตอึดในราคาหมื่นต้นๆ ก่อนหน้านี้ OPPO ก็เพิ่งเปิดตัว F9 ในบ้านเราไปแบบสดๆร้อนๆนะครับ กระแสตอบรับก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ล่าสุดนี้ก็ดูเหมือนว่าทาง OPPO มีแผนที่จะเปิดตัวรุ่นใหม่นะครับ หลังจากที่มีการพบภาพเรนเดอร์และสเปคสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ในชื่อ OPPO A7X ออกมาเพิ่มนะครับจากภาพเรนเดอร์นี้จะเห็นได้ว่าดีไซน์ตัว OPPO A7X มีดีไซน์เหมือนกับตัว F9 ทุกประการเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอที่มาพร้อมจอไร้ขอบมีรอยบากแบบหยดน้ำ บอดี้ด้านหลังตัวเครื่องที่มีการไล่เฉดสีสะท้อนลายเหลี่ยมเพชรนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นขนาดตัวเครื่องและน้ำหนักเท่ากับตัว OPPO F9 ด้วยนะครับส่วนสเปคภายในก็คล้ายกันมากเลย ตัว A7X มาพร้อมหน้าจอ หกจุดสาม นิ้วความละเอียด Full เอช ดี Plus ใช้ชิปเซ็ต MediaTek Helio P หกสิบ นะครับ RAM ให้มา สี่ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด มาพร้อม Android แปดจุดหนึ่ง กล้องหลังคู่นะครับ ตัวแรก สิบหก ล้าน ตัวที่สอง สอง ล้าน ส่วนกล้องหน้าให้มา สิบหก ล้าน แบตเตอรี่ สี่พันสองร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์มาพร้อมพอร์ต Micro ยู เอส บี และมีช่องหูฟัง สามจุดห้า มิลนะครับ สิ่งที่ต่างกันระหว่างตัว F9 กับ A7X นะครับ ก็คือตัวกล้องหน้า F9 ให้มาถึง ยี่สิบห้า ล้านนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ F9 ให้มาแค่ สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ตัวนี้จะเน้นแบตเตอรี่มากกว่านะครับ ส่วนวันเปิดตัวในเบื้องต้นมีการคาดว่าน่าจะมีการเปิดตัวที่ ยี่สิบ กันยายนนี้นะครับ สำหรับราคาขายจะอยู่ที่ สองพันเก้าสิบเก้า หยวนหรือประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาทนะครับ ราคาเปิดตัวก็ใกล้เคียงกับตัว OPPO F9 ด้วยนะครับ ซึ่งจะมีให้เลือก สอง สีด้วยกัน มีสีม่วงและสีม่วงไล่เฉดสีดำนะครับ แค่เปลี่ยนสเปคเล็กน้อยนะครับ ก็เปลี่ยนชื่อรุ่นได้แล้วนะครับ เดี๋ยวนี้มือถือเปิดตัวค่อนข้างถี่มาก ในบ้านเราก็ต้องคอยติดตามกันนะครับ ว่าทาง OPPO จะมีการนำมาขายด้วยหรือไม่ และถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมยังไง ผมจะรีบอัปเดตให้ทราบ